เกษตรอัปเกรดง่ายขึ้นสบายขึ้นได้ตังค์เยอะขึ้น สวัสดีครับเกษตรอัปเกรดวันนี้นะครับ ทำเกษตรให้ง่ายขึ้นสบายขึ้นได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเทคนิคนะครับในการทำให้หอยปังเพาะออกจากไข่นะครับเกือบ 100% เลยนะครับโดยใช้นะครับนี่นะครับจากคลิปก่อนนะครับที่ผมเก็บไข่หอย ปังมานะครับก็ประมาณสัก20วันแล้วนะครับก็สังเกตนะครับว่าจะเริ่มมี ไข่หอยปังนะครับที่เริ่มเพาะออกมานะครับอย่างตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าดำเกือบทั้งหมดนะครับเขาเป็นตัวเขาเริ่มเป็นตัวข้างในแล้วนะครับกับตรงนี้นะครับส่วนพวกนี้นะครับก็คือเขาจะ ออกมาเป็นลูกแล้วนะครับนี่ครับเริ่มออกมาเป็นลูกนะครับเริ่มทยอยออกมานะครับผม นี่นะครับจะสังเกตว่าจะมีเริ่มนี่นะครับ เป็นขอบที่เป็นตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็ออกมาแล้วนะครับเนี่ยครับ คือปกติเมื่อคลิปก่อนก็คือจะเต็มเลยนะครับแต่คราวนี้ก็คือเขาแตก ไข่เขาออกเป็นตัวแล้วไข่เขาจะยุบลงนะครับก็คือจะยุบลงเลยโดยผมก็นี่ นะครับเทคนิคนะครับในการนำเสนอคือนี่เลยนะครับป๊อกกี้นะครับฉีดน้ำนะครับเราก็ คือไข่หอยน่ะสาเหตุที่เขาไข่บนดิน ติดกับน้ำคือเพื่อเขาจะได้มีความชื้นนะครับในการที่เหมาะสมในการเพาะออกจากเปลือกไข่ของเขานะครับเราก็มาช่วยเขานะครับโดยการเพิ่มความชื้นนะครับเราก็จะฉีดป๊อกกี้แบบนี้นะครับ เช้าเย็นนะครับนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันมีความชื้นไม่ให้แห้งเกินไปนะครับไข่เขาก็จะเพาะออกมาได้ดีขึ้นนะครับนี่นะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะพา ไปชมนะครับ ในบ่อนะครับที่เขาเพาะออกมาแล้วนะครับ จะทยอยเห็นนะครับนี่นะครับ จะสังเกตว่าเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับหอยปังออกจากไข่นะครับ มันจะนี่ครับเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ครับผมก็จะอนุบาลไว้ก่อนนะครับให้ นี่นะครับนี่ นะครับ เหมือนเม็ดกับเม็ดนุ่นเนาะเต็มขอบบ่อเลยนะครับ เล็กๆนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เต็มไปหมดเลยเขาก็จะอยู่ตามขอบบ่อแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีรุ่น นี่ครับมีรุ่นก่อนๆนะครับผมก็จะมาคัดนะครับรุ่นประมาณนี้นะครับที่ผมเคยบอกไว้นะครับ นี่ ผมก็จะแยกเขา ออกไปนะครับ นี่ นะครับพอใหญ่แล้วประมาณนี้ผมก็จะแยกเขาลงบ่อดินข้างล่างนะครับนี่ นี่นะครับคือลูกหอยปังนะครับที่โตขนาดเท่ากับประมาณสัก นิ้วก้อยนะครับที่ผมบอกนะครับ ที่ปกติคือผมจะคัด 2-3 วันผมก็จะคัดทีหนึ่งนะครับให้เขาเอาไปลงบ่อดินนะครับเพื่อไม่ให้เขากิน เพื่อไม่ให้เขากินตัวเล็กนะครับเราก็จะเพิ่มอัตราการรอดนะครับ ของมันนะครับผมก็จะ เก็บไปแบบนี้นะครับ นี่ ไปปล่อยลงบ่อดินต่อไปนะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ